สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อกับพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่นะครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า ห้าจี พาพี่น้องพบกับสวนป่าเงินล้านนะครับ ของพ่อน้องพัดเองเนาะ ได้ เฮ็ดหน้า แหนแดงพี่น้อง หลังจากตาเฮาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ น้ำเด็ดพอสมควรนะครับก็เลย ลองเฮ็ด หน้าแหนแดงเบิ่งนะครับเพราะว่าเป็นแหนแดงสายพันธุ์กรมวิชาการเกษตรส่งเสริมนะครับ เนาะนี่จะตักมาให้เบิ่งแล้วนะครับ สิตักเอาไปเลี้ยงหอยนะครับพี่น้องกับเลี้ยงปลาเนาะ พ่อน้องพัดก็ ตอนนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับอยู่ในฟาร์มสองหม่องเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าสวนป่าเงินล้านนะครับ นี่แหนแดง เนื้อที่ประมาณ น่าสิบ่ต่ำกว่า สามสิบตารางวาเนาะพี่น้อง นะครับสามสิบตารางวา เรียกปล่อยเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวานะครับ มื้อนี้ก็ไล่มายังบ่ทันฮอดเดือนนะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบบ่ วันที่สิบก็ประมาณยี่สิบสองวันนะครับสิบโอ้ยบ่ทันฮอดเนี่ย สิบ เกือบยี่สิบมื้อนะครับ ตักไปหลายถังแล้วบ่ฮู้เบิดนะครับมีน้ำซ้ำเต็มสระเลยพี่น้องเลยกัน อยู่ในนี้ผมก็เอาปลาดุกนะครับมาปล่อยลงพันโตเนาะ สิเห็นวงนี่นะครับแต่ก่อนผมเห็นฮูลาฮูปเลยพี่น้อง วงเก่าของฮูลาฮูปนะครับเป็นท่อ พี อี เนาะ ขนาดสามสิบสองนะครับสามสิบสองมิลเนาะ เอามาเฮ็ดฮูลาฮูปขายนะครับแต่ก่อนขายอันละสามสิบบาท เนาะ ก็เลย ต้องมาเฮ็ดเพื่อบ่ให้แหนแดงเข้าไป เต็มเบิดนะครับเดี๋ยวปลาดุกสิหายใจบ่ได้แล้วก็เอาไว้ถ้าเติมอาหารให้ปลาดุกนะครับ พอดีแนมไป ว่าสิเอาท่อ พี วี ซี มาใส่ เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อป้องกันเอาไว้ให้อาหารปลาดุกพอดี เห็นของเก่านะครับที่บ่ได้ใส่เนาะ ก็เลยเอามาทดสอบลองเบิง ได้ผลดีนะครับ เอาไว้ให้ปลาดุกได้มาหายใจหรือว่าเอาไว้ให้บัดยามตาเฮาเอาอาหารโยนไปก็ให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบนะครับ ข้างๆนี่ก็สิมีหอยเชอรี่เก่าอยู่ได้พี่น้องสังเกตเบิ่งผมเอาผักตาลปัดมานะครับผักไผ่ใหญ่เนาะ ได้เก็บเอาเบี้ยมันมาลงเบิ่งนะครับ นะแล้วก็มีไข่หอยเชอรี่มาเกาะอยู่แสดงว่าเป็นหอยอยู่ อยู่ในหน้าเก่านะครับเพราะว่าดันเนี่ยก็ดันบ่ได้ หนาแห้งนะครับบาง หอยน้อยๆอาจสิได้กินแหนแดงแล้วก็ใหญ่เนาะ สิมีผักตาลปัดอ่อมๆแล้วก็ผมก็เอาผัก ขะแยงนะครับไปซื้อผักขะแยงหมูเพิ่นมา เนาะเนี่ยมาปลูกไว้อ้อมๆลองเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่เป็นการขันทดลองนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมากองไว้นะครับมองนี้ ข้างๆนะครับแล้วก็สูบน้ำโซลาร์เซลล์นี่เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ ปล่อยมาเติมขันน้ำลดตะเฮากับ ต่อสายลงมานี่นะครับน้ำก็สิเติมไป น้ำอยู่นี่ประมาณยี่สิบสามสิบเซนนะครับ หมดเลือกเนาะ แล้วก็ปล่อยปลาดุกไปพันโตพี่น้อง ก็ถือว่าการขยายอ่อหรือว่าการเจริญเติบโตของแหนแดงเนี่ย ในพื้นดินจังซี่นะครับแล้วก็มัน ที่ออกสีแดงๆเนี่ยเนี่ยมันนอกจากถ้าห้องบ่ได้พรางแสงนะครับแล้วก็อายุ ค่อนข้างสิแก่พอสมควรนะพี่น้อง เดี๋ยวผมว่าสิตักขึ้นมาเนาะ สิตักขึ้นมาแล้วก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยพี่น้องเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะ นี่คือ แหนแดงนะครับผู้ใดสนใจเนาะ ต้องการแหนแดงนะครับก็ ขอเชิญนะครับปีใหม่นี่ก็แจกฟรีพี่น้องพุละโลพุละโล นะคันขายเนี่ยเพิ่นขายสามโลร้อยนะพี่น้อง นะ อืมก็แจกฟรีเนาะแถมอีกโลหนึ่ง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับต้องการแหนแดงเอาไป อันแหนแดงมีประโยชน์หลายอย่างนะครับก็คือประโยชน์ด้านการ เกษตร ต่างๆนะครับบ่ทั้งกับเกษตรพืชเกษตรสัตว์นะครับเกษตรพืชนี่ก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เนาะ ปุ๋ยอินทรีย์เขามี คุณสมบัติพิเศษสามารถ ตรึงไนโตรเจนนะครับแล้วก็ปลดปล่อยสารอาหารได้ไวเนาะ เขาเอ่นว่า เป็นปุ๋ยหมักที่มีการย่อยสลาย ได้เร็วนะครับสามารถปลดปล่อยสารอาหารให้กับพืชได้เร็วเนาะ ไวกว่า ปุ๋ยหมักปุ๋ย อินทรีย์ทั่วไปถึงห้าสิบเท่านะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ แล้วก็ประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับอืมเอาไปเฮ็ดวัสดุคุ้ม ป้องกันหญ้าก็ได้เนาะเออเพิ่นเฮ็ดหน้าเขานี่เพิ่นก็เอาไปปล่อยจังซี่ล่ะครับ ควบคุมวัชพืชนำสิบห้ามือเต็มบ่อนะครับผมเอามาลงประมาณ สามสี่โลนะครับอยู่ในเนี่ยเนาะ ประโยชน์ทางการ อ่าเกษตรสัตว์บาดนี่เกษตรสัตว์นี่ก็กินได้เบิดนะครับมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ อ่ามีโปรตีนเทียบเท่าเกือบเท่าพวกหญ้าเนเปียที่มี โปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเนาะ เออ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับแล้วก็ตะเฮาเอาไปเลี้ยงงัวก็ได้เลี้ยง สัตว์บกพวกไก่พวกสัตว์ปีกได้เบิดนะครับเพิ่นมักแห้งเลยพี่น้อง แล้วก็ปลาโดยเฉพาะปลากินพืชนะครับแล้วก็ที่สำคัญหอย หอยเชอรี่นี่โอ้ยมักแห้งพี่น้องเนาะ กินดีเนาะแล้วก็บ่เฮ็ดให้น้ำเสียนะครับเพราะว่าเป็นพืชน้ำที่ขยาย ได้ไวแล้วก็เป็นอาหารแหล่งโปรตีนของพวกหอยนะครับหรือว่าสัตว์น้ำทั่วไป นะแล้วก็เป็น จุดพรางแสงหรือว่าเอาไปไว้จะป้องกันการพรางแสงโดยเฉพาะเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ผมก็ทดสอบเอาไปใส่ในบ่อกุ้งฝอยเดี๋ยวมือหลังจะให้เบิ่งนะครับเพราะว่า พอน้องพัดตอนนี้กำลังเฮ็ดฟาร์มหอยกุ้งฝอยอยู่นะครับ ก็ได้ผลนะครับกุ้งฝอยเนาะหอยขม นะ หอยขมบ่กินนะครับบ่กินเบิดเนาะแต่ว่าหอยเชอรี่นี่บ่เหลือนะครับ หอยหอยขมเขากินน้อยนะพี่น้องแล้วก็กุ้งฝอยนี่ก็เอาไปพรางแสงเนาะ เออถ้าเฮาบ่ต้องใส่สแลมแต่ว่าใส่เนี่ยก็เพื่อเพื่อเพื่อเพราะว่าเขาบ่ต้องการร้อนแห้งโดยเฉพาะคันน้ำตื้นเนาะเออ นี่ก็ใส่ได้เบิดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับสามารถเอาไปสั่งรายได้ก็คือจังว่าเอาไปขายต่อได้ในรูปแบบ เป็นอาหารสดนะครับเป็นอาหารสดสำหรับเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวได้เบิดนะครับ แต่ว่าคันเอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ต้องทำความสะอาดนะครับอืม เลี้ยงเป็ดทั้งสี่ก็ต้องทำความสะอาดเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องน้ำหลายๆแน่เนาะต้องต้องเลี้ยงอยู่ในระดับน้ำที่ บ่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อบ่ให้รากเขาถึงดินนะครับ ก็ถ้าเขาสิทำความสะอาดง่ายแล้วพี่น้องเนาะ อ่า นี่คือแหนแดงเนาะพี่น้องตักขึ้นมาก็สิตักง่ายนะครับเอากระช่อนตักนะพี่น้อง เนี่ยเอากระช่อนจังสิจะช่อนตักปลาก็ได้หรือสิเอากระช่อน หน่อยตักหอยตักกบได้เบิดนะครับสามารถนี่คือพื้นที่นะครับที่หลังการเกษตร หลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เอาโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเติมหรือว่าไฟมีสระก็สูบมาเติมแต่ว่า คันมีสระสูบมาเติมมันก็สิซึมไว้นะครับระยะเวลาเนาะแต่ว่าคันถ้าเฮามีโซลาร์เซลล์อยู่ไกลๆเอามาเติม น้ำในสระถ้าเฮาก็ มันก็ยังความความสมดุลอยู่นะครับแล้วก็มันซึมลงสระเนาะดินมันยังมีความชื้นอยู่ ผู้ใดสนใจต้องการมาเบิงนะครับมาเบิงแล้วก็เอาไปเฮ็ดเนาะอาจสิเฮ็ดได้ดีกว่าพ่อน้องพัดก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องผักขะแยงนะครับเนี่ยผักขะแยงกำลังงามเลยพี่น้องเนาะผักบุ้งก็สิได้กินเด้ เนาะ ก็ฝากไว้นะครับ ผู้ใดอยากมา เอ่อเบิ่งนะครับมามาเรียนรู้เพราะว่าแต่อีหยังก็แล้วแต่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ อ้อยก็ ผู้ใดสนใจเอาไปปลูกนะครับ อ้อยคั้นน้ำเอาไป เพื่อทำการค้าหรือว่าเอาไปเพื่อ บดให้งัวให้หยังนี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวสิเป็นของฝากของตอนเนาะสำหรับ เอฟ ซี ตะเฮา นะครับ ทักมาก่อนเนาะ อืม เพราะว่าพ่อน้องพัดกับบ่ใครได้อยู่บ้านปานใดเนาะตอนนี้กำลัง ลูกสาวกำลังสิไปคัดทีมชาติเนาะ ก็เลยต้องไปจังหวัดดูเนี่ยไปเบิ่งนะครับ การซ้อมเนาะว่าแต่เรื่อง หลายๆอย่างเนาะเออดูแลกันนะครับ เอาเท่านี้นะครับเนาะพ้อกันคลิปใหม่นะครับ คลิปต่อไปฝากไว้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับเกษตร ก้าวหน้า ห้าจี นะครับ ช่อง YouTube น้องใหม่เนาะอาจสิบ่ได้เนื้อหาสาระปานใดแต่ว่า ก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ อ่าเกษตรก้าวหน้า ห้าจี พ่อน้องพัดฝากไว้สวัสดีปีใหม่นะครับสำบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะ สวัสดีครับ